แกงน้องเก่ง เฮียหน่องเผยคลิปน้องวันใหม่ออกกำลังกาย พร้อมแคปชั่น ทำไมยิ่งวิ่งยิ่งอ้วนเพราะแบบนี้ เรียกว่าเป็นแก้วตาดวงใจของบ้านฉัตรบริรักษ์จริงๆ สำหรับน้องสาวคนเล็กอย่างน้องวันใหม่ เพราะตอนนี้น้องก็เริ่มโตเป็นสาวแล้ว พี่ชายทั้ง 3 คน บอยปกรณ์ หน่องธนาและพัดก็ห่วงน้องสาวมากเป็นพิเศษ ล่าสุดเฮียหน่องพี่ชายคนรอง ได้โพสต์คลิปแกงน้องวันใหม่กำลังเดินออกกำลังกายบนลู่ แล้วเฮียก็ตักขนมมาป้อนให้น้องกินไปออกกำลังกายไป โดยระบุแคปชั่นว่า เอ๊ะ ทำไมยิ่งวิ่งยิ่งอ้วนนะ งงจัง ทำเอาบรรดาพี่ๆแฟนคลับเข้ามากดหัวใจรัวๆ คอมเมนต์เอ็นดูกันมากมาย เราตามไปชมคลิปกันเลยจ้า
เพิ่มพลังหนึ่งอัน โห เหงื่อก็ออกหน้าก็ยิ้ม ถูกใจเลยไหม วิ่งไปเรื่อยปุ๊บแล้วกินไปเรื่อยๆนะ โอเคไหม ยิ่งวิ่งก็ยิ่งอ้วน มาทรงไหนยิ่งวิ่ง